ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ห้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมรอบบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาครับเช้าวันอาทิตย์ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าดูการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน Detroit Pistons วันนี้ยังคงเฝ้าบ้านครับเปิดสนาม Little Caesar Arena เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของหมาป่า Minnesota Timberwolves โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Detroit Pistons ยังคงเป็น เจ บี Bickerstaff ครับวันนี้จะได้ดวลกับ Chris Finch โค้ชของ Timberwolves ครับ โดยผลงานเกมล่าสุดของพิสตันเปิดบ้านเบียดเอาชนะชาร์ลอตฮอร์เนตส์ได้แบบหวุดหวิดครับ เก้าสิบแปด ต่อ เก้าสิบสี่ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดในเกมนั้นเป็นโทเบียสแฮร์ริสครับกดไป ยี่สิบสี่ แต้ม สิบ รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิล เสริมด้วยเจ้าเคทคันนิงแฮมครับอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งครับ สิบแปด แต้ม ห้า รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์และมาลิกบิสลีย์ครับ สิบสอง แต้ม สอง รีบาวด์ สาม แอสซิสต์สุดท้ายพิสตันเก็บชัยในเกมสำคัญได้สำเร็จ ส่วน Minnesota Timberwolves แพ้มา สอง เกมรวดครับ เกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับยอดทีมอย่างบอสตันเซลติก จบไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบแปด โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นทางด้านจูเลียสแรนเดลครับ ยี่สิบเจ็ด แต้ม แปด รีบาวด์ เจ็ด แอสซิสต์แต่นั่นก็ไม่เพียงพอ เสริมด้วยนัสรีสครับ ยี่สิบ แต้ม ห้า รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ส่วนสตาร์ดังประจำทีมครับ อย่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับ มีแค่ สิบห้า แต้ม สี่ รีบาวด์ หก แอสซิสต์เท่านั้น และนั่นก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทิมเบอร์วูฟพ่ายไปในเกมนี้ โดยผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับ เจ้าบ้านครับ Detroit Pistons เป็นเคทคันนิงแฮมครับ อดีตดราฟต์อันดับหนึ่ง โดยเกมนี้ต้องดวลกับจอมเก๋าอย่างไมค์คอนลี่ครับ เรื่องของการสร้างสกอร์ผมมองว่าเคทคันนิงแฮมดูดีกว่าครับ แต่ลูกเก๋าต้องไปที่คอนลี่ ชูตติ้งการ์ดทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ครับจะได้ดวลกับแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับ ชื่อชั้นและฝีมือคงต้องยกให้กับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับดูดีกว่าทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ ส่วน small forward วันนี้ครับเป็นออซ่าทอมสันลงสนามเป็นตัวจริงครับดวลกับจาเดนแม็กแดเนียลส์ครับเทียบฝีมือและความเก๋ากันแล้วครับมองว่าจาเดนแม็กแดเนียลส์ครบเครื่องกว่า ส่วน power forward โทเบียสแฮร์ริสครับจะได้ดวลกับทางด้านจูเลียสเรนเดลครับช่วงหลังผลงานก็ถือว่าตกต่ำไม่โดดเด่นตำแหน่งนี้ผมมองว่าแฮร์ริสดูดีกว่าด้วยซ้ำส่วนเซนเตอร์คุมวงในฝั่งเจ้าบ้านพิสตันยังคงใช้จอมดุอย่างจาเลนดูเรนครับ จะได้ดวลกับรูดี้โกแบร์เจ้าพ่อเกมรับครับแต่ช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มตกลงไปมากตำแหน่งนี้ใกล้เคียงกันครับ ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านเท่าที่เช็คล่าสุดเป็นทางด้านชูตติ้งการ์ดตัวจริงอย่างเจเดนไอวี่ครับ เจ็บบริเวณน่องครับ ส่วน Minnesota Timberwolves ผู้เล่นตัวจริงทั้งหมดครับน่าจะอยู่กันครบครับ ส่วนผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บบ้างก็เป็นพวกตัวสำรองชุด สอง ชุด สามซะส่วนใหญ่ครับ ไปดูโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมกันอีกครั้งที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยฝั่งเจ้าบ้าน Detroit Pistons ประกอบไปด้วยเคทแคนนิงแฮม ทีมฮาร์เวย์จูเนียร์ ออซาทอมสัน โทเบียสแฮร์ริส และจาเลนดูเรน ส่วนทีมเยือน Minnesota Timberwolves ประกอบไปด้วยจอมเก๋าไมค์คอนลี่ ดีแอนแมนครับ แอนโทนี เอ็ดเวิร์สครับ จาเดนแม็กแดเนียล จูเลียส เรนเดล และรูดี้โกแบร์ โดยเจ้าบ้านพิสตันครับลงเล่นไปแล้ว สามสิบสี่ เกมชนะ สิบหก แพ้ สิบแปด ส่วนทางด้าน Minnesota Timberwolves ลงเล่นไปแล้ว สามสิบสาม เกมชนะ สิบเจ็ด แพ้ สิบหก ครับ โดย key MATCHUP ในวันนี้ครับเป็นการดวลกันระหว่างอดีต draft อันดับหนึ่งทางด้านเคทคันนิงแฮมครับจะได้ดวลกับดีแอนแมนแอนโทนี เอ็ดเวิร์สครับ โดยในซีซั่นนี้เคทคันนิงแฮมกดไป ยี่สิบสามจุดหก แต้มต่อเกมครับ ส่วนแอนโทนี เอ็ดเวิร์สครับฉายาแอนแมน ยี่สิบสี่จุดห้า แต้มต่อเกม ก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากครับเปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบห้า สำหรับเคทส่วนแอนโทนี เอ็ดเวิร์ส สี่สิบสี่ ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ Minnesota Timberwolves พลาดท่าแพ้มา สอง เกมติดแล้วครับ ดังนั้นเกมนี้น่าจะต้องเน้นเป็นพิเศษครับ ส่วน Detroit Pistons เองครับ สอง เกมรวดที่ชนะมาครับ ก็ไม่ได้ชนะทีมที่แข็งแกร่งอะไรมากมายครับ เกมนี้แม้ได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน แต่ถ้าเทียบตัวผู้เล่นกันแล้วครับทีมเบอร์วูฟก็ถือว่าเหนือกว่าอยู่ดีครับ อาจจะดูแพงหน่อยในวันนี้ครับ แต่หมาป่าจะออกมาล่านอกบ้านเก็บชัยเกิน หก แต้ม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ